หยุดหยุดหยุดห้ามเลื่อนผ่านคลิปนี้ ถ้าไม่อยากพลาดคอนโดที่ดีที่สุดในพัทยา เพราะที่นี่คือ Once Wongamat คอนโดระดับ super luxury ในทำเลที่ดีที่สุด ย่าน Wongamat พัทยาเหนือ เงียบสงบเป็นส่วนตัวราคาขึ้นจริง ห่างชายหาดเพียง 500 เมตร จะเดินไปช้อปปิ้งก็ 250 เมตรเอง ที่นี่ไม่ใช่แค่คอนโด แต่มันคือ asset ระดับ flagship ที่นักลงทุนตัวจริงและคนอยู่จริงไม่เคยอยากขาย คอนโดระดับ super luxury สูง 56 ชั้น ยูนิตน้อย ส่วนกลางระดับโรงแรม 5 ดาว และให้มากถึง 8 ชั้น facility จัดเต็ม คอนโดพัทยามีเยอะ แต่มีไม่กี่ที่ที่คนรวยเลือก ถ้าคุณกำลังมองหาคอนโดที่อยู่เองก็ภูมิใจ ซื้อลงทุนก็คุ้มค่า ทักนิชี่มาเลยคำว่า Once ค่ะ และนิชี่จะพาคุณเลือกห้องที่ดีที่สุดของโครงการ Once Wongamat ของดีแบบนี้อย่าช้านะคะ กับคอนโดที่เป็น rare item ที่สุดของพัทยาตอนนี้ค่ะ